ครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกันยายน 2568 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่กัน ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Eight of Cups นะครับแล้วก็เป็นไพ่ Two of Wands ไพ่ Death The Emperor นะครับใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่3ดาบครับ โอ้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคงจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดหนึ่งในเรื่องของการคิดการตัดสินใจเพราะบางสิ่งบางอย่างตัวเราเองอาจจะไม่สามารถควบคุมในเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนาะมันก็อาจจะยังมีพลังงานของความรู้สึกที่ต้องปรับต้องเปลี่ยนแปลงหรือต้อง healing ความรู้สึกของตัวเองอีกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าปัญหาของความสัมพันธ์มันอาจจะดูซับซ้อนมันอาจจะดู เป็นอะไรที่แบบ ยังต้องใช้เวลาสำหรับใครที่ยังอยากเดินต่อกับความสัมพันธ์แต่ใครที่มีความรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาหรือเป็น toxic relation ต่างๆอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอาจจะอยากตัดอยากจบอยากพอแค่นี้ก็เป็นไปได้สำหรับชาวกรกฎเนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนสาชะเรือนตำแหน่งโยกหน้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีได้ตำแหน่งมหาจักรและดาวยงยศด้วยแต่ว่าดาวเสาร์เนี่ยนะครับก็เป็นดาวคู่โคจรนะครับไปอยู่ในเรือนสุภะเป็นตำแหน่งที่9ของลัคนาก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมีการเจริญเติบโตการพัฒนาการเติบโตไปข้างหน้ามันก็ตรงกับไพ่2ไม้เท้าก็หมายถึงว่าการแบบใช้ความอดทนในการดูสถานการณ์การรอจังหวะหรือโอกาสในสิ่งที่มันควรจะต้องเดินต่อหรือควรที่จะต้องพิเคราะห์พิจารณาต่อหรือว่าการมีความรู้สึกที่แบบเหมือนเรากำลังมีความรู้สึกมีความหวังที่ยังอยากไปต่ออะไรแบบนี้นะครับแล้วมันก็มีโอกาสที่จะพัฒนาและเติบโตได้นะแต่ อังคารนะครับเล็งกับเสาร์มันคือความรู้สึกในเรื่องของภาวะของความอึดอัดความรู้สึกแบบเจ็บปวดกับความสัมพันธ์เนี่ยตรงกับไพ่ใบนี้เลย Three of Swords เพราะอังคารกับเสาร์เนี่ยคือความกดดันถึงขั้นแบบลักษณะของความ อึดอัดใจความรู้สึกแบบ มีปัญหาหรือความรู้สึกที่แบบดูไม่ได้รับการเติมเต็มสิ่งต่างๆเท่าที่ควรมันมีความอึดอัดใจอยู่ค่อนข้างเยอะอะไรแบบนี้เป็นต้นเลยทำให้มีความรู้สึกว่ามันลำบากใจนะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าบางคนเนี่ยอยากจะยุติความสัมพันธ์มีทั้ง Eight of Cups และมีทั้ง Death เกิดขึ้นหลายคนอาจจะมีความรู้สึกแบบอยากจบอยากไปเพราะมีความรู้สึกว่าอยู่ต่อมันไม่มีอนาคตแน่ๆอยู่ต่อมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้แบบความรู้สึกของเรามันดีขึ้นอะไรแบบนี้เพราะเรามีความรู้สึกว่าเรา เหนื่อยหรือท้อแล้วก็กดดันกับความรู้สึกมากเกินไปหรือพูดง่ายๆคือเราแบบแทบจะแบบ มันดูอึดอัดจนเรารู้สึกว่าเราพอเถอะประมาณนี้นะครับเนาะเดทมานะอังคารกับเสาร์เนี่ย เล็งกันเนี่ยในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกเล็งแต่ในทางโหราศาสตร์จีนเรียกชงนะครับก็คือมุมปะทะนั่นแหละนะอังคารกับเสาร์เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็นดาวแห่งการแตกหักกันมันก็จะเกิดไพ่เดทเกิดขึ้นได้นะครับมันก็เลยมีโอกาสแนวโน้มของการหลุดพ้นตรงนั้นไปได้เลยนะเดทบางคนก็มีความรู้สึกว่าอยู่ต่อไม่ดีหรอกอันเนี้ย8ถ้วยกับเดทมาบางคนอยากละทิ้งอยากจบไม่อยากไปต่อเพราะมีความรู้สึกว่ามันไม่มีอนาคตแบบนี้เป็นต้นแต่ถามว่าแล้วมันยังไปต่อได้ไหมสำหรับบางคนอาจจะยังมีความหวังเล็กๆหรือยังมีความรู้สึกว่าแบบอ้าวถ้าจบแบบนี้ฉันก็ปิดคลิปไปเลยไม่ต้องดูดีกว่าไหมบางคนอาจจะคิดแบบนี้ไม่ใช่ครับไพ่นี้เป็นไพ่รวมมันไม่ใช่ไพ่ส่วนตัวดังนั้นเนี่ยโอกาสของการไปต่อมันก็มีถ้าเกิดเรายังมีวิสัยทัศน์2ไม้เรายังมีวิสัยทัศน์เรายังมีความรู้สึกว่าแบบ ปัญหาแค่เนี้ยเรายังพอรับมือได้ปัญหาแค่นี้เรายังสามารถที่จะเคลียร์และคุยกันได้สำหรับบางคนคิดแบบนั้นนะครับอย่าเอาความคิดของคุณมาตัดสินทุกคนนะครับสำหรับใครที่มาฟังไพ่เพราะบางคนเนี่ยเอาอารมณ์มาตัดสินจนเกินไป อย่างผมยังไม่ตัดสินเลยให้คุณว่าแบบ บางคนอยากจบบางคนอยากไปต่อเราต้องให้ทางออกทั้งสองฝั่งนะครับคนที่อยากไปต่อมันก็มีโอกาสเพราะอะไรครับเพราะยังมีโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงและ The Emperor แปลว่าในใจของเขายังมีความรู้สึกที่ยังมีคุณอยู่ยังมีความหนักแน่นมั่นคงพออยู่ที่จะไปต่อแต่ ใจของเรามันไม่พร้อมที่จะไปต่อต่างหากละอะไรแบบนี้เป็นต้นมันอยู่ที่คนมันอยู่ที่บุคคลให้คุณเอาไปคิดต่อไม่ได้ให้เอามาตัดสินนะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวกรกฎเพิ่มเติมกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นไพ่ Magician The World 6ถ้วยได้ไงยังไงมันก็ยังไปต่อได้นะครับถ้าคุณอยากไปต่อ The High Priestess ใบสุดท้าย The Temperance อิทธิพลใต้สำหรับอัศวินถือเหรียญครับ มันยังพอไปต่อได้สำหรับใครที่ยังอยากไปต่อเพราะอะไรครับเพราะมันมีความรู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะสามารถที่จะปรับสมดุลปรับความคิดหรือปรับทัศนคติใดๆที่เราอาจจะแบบทำให้ความรู้สึกระหว่างเขากับเรานั้นยังเข้าที่เข้าทางกันได้อยู่อ่ะมันก็ยังไปต่อได้คุณอาจจะผิดหวังจาก3ดาบเพราะอะไรครับเพราะมันไม่ชัดเจนนะจาก The High Priestess เนาะมันมีอะไรแบบกึ่งๆกลางๆมันดูแบบ เหมือนไม่ชัดเจนอ่ะ มันก็เลยทำให้ชาวราศีกรกฎรู้สึกว่าไม่สบายใจที่จะไปต่ออันนี้ก็เข้าใจแต่ถ้าตัวเราใช้แบบเหมือนกับมีเหตุมีผลในการตัดสินใจในการที่เราอาจจะต้องแบบพิเคราะห์พิจารณาอัศวินถือเหรียญบางครั้งเนี่ยการที่เราแบบค่อยๆคิดค่อยๆมองค่อยๆตัดสินนะครับ ไปเรื่อยๆมันอาจจะแบบคือไม่ได้ยื้อเวลาไม่ได้ให้กำลังใจให้อยู่ต่อนะครับแล้วแต่ตัวคุณเองจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อก็ได้เพราะมันเป็นความรักของคุณผมแค่มาแนะนำว่าอัศวินถือเหรียญแปลว่าการค่อยค่อยพิเคราะห์พิจารณานะครับส่วนไพ่ใบนี้คือ The Temperance คือการปรับและการเปลี่ยนแปลงนะ The Magician กับไพ่ The Temperance เนี่ยคือไพ่ของการสมดุลของความ balance ความรู้สึกหรืออะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทางอ่ะเราก็สามารถที่จะหาคำตอบสามารถที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆหรือ ให้เขาเคลียร์ตัวเองว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรที่มันทำให้เรามีความรู้สึกสั่นคลอนอะไรแบบนี้นะครับมันก็อาจจะยังทำให้เรามีความรู้สึกที่ยังสามารถที่จะประคับประคองและไปต่อกับความสัมพันธ์ได้แบบนั้นเป็นต้นนะครับแต่นะคืออยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะมันมีโอกาสที่คุณจะได้รับการใส่ใจการดูแลการ take care ได้จากไพ่6ถ้วยแม้กระทั่งใครที่เคยจบและเลิกลาไปแล้วนะมันก็ยังมีโอกาสที่เขาคนนั้นอาจจะกลับมาได้นะครับเพราะมีไพ่ใบนี้คือ6ถ้วยกับ Temperance ไพ่ของการ สลับและปรับเปลี่ยนมันเหมือนกับว่าไพ่ของการกลับมาของคู่ครองคนรักหรือ Return ตรงนั้นกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งแต่กลับมาอาจจะยังไม่เหมือนเดิม 100% นะครับอย่าเพิ่งคาดหวังสำหรับใครที่จะยังไปต่อเพราะว่าความรักความสัมพันธ์มันคงจะต้องให้เวลากับการที่ต้อง พิเคราะห์พิจารณาหลายๆด้านหลายๆส่วนเพราะถ้าเกิดเราเร่งรีบในการตัดสินใจอาจจะทำให้ ปัญหาหรือความรู้สึกหรือสิ่งอื่นๆที่มันอาจจะยังไม่ลงตัวนั้นหรือคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยอันนี้มันอาจจะมีประเด็นและปัญหาเกิดขึ้นได้อยู่ดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปอีกสักเล็กน้อยทุกอย่างอาจจะยังคงไปต่อได้ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราโอเคนะเราแบบ ค่อยๆแบบจัดการค่อยๆแก้ไขไปมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราหาข้อยุติหรือหาจุดกึ่งกลางแล้วก็สามารถที่จะ balance สมดุลไปต่อได้กับความสัมพันธ์ได้มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าดาว คู่ครองคนรักเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนสุภะสุภะเนี่ยหมายถึงครรลองชีวิตหมายถึงความ สำเร็จหมายถึงการต่อยอดการพัฒนาหมายถึง ความดีงามมันสามารถที่จะโอเคได้อะแต่ว่ามันก็ต้อง แบบ เขาเรียกว่าจัดการในเรื่องของภาวะความรู้สึกและอารมณ์แล้วก็ healing หรือชัดเจนกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้ได้ก่อนเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยคือดาวคู่เนี่ยโคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีแต่มันถูก attack กับดาวอังคารนะครับที่เป็นปัญหากันก็เลยแปลว่ามันก็ดีแหละแต่ว่าบางทีอ่ะปัญหามันก็ยังไม่ได้จบหรือ clear cut ไปซะทั้งหมดอ่ะมันก็คงต้องให้เวลากับการที่จะต้อง ก้าวข้ามผ่านหรือ ยุติหรือแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปให้ได้ก่อนแล้วมันถึงจะโอเคกว่านี้ประมาณนี้แต่ว่ายังไงความรักความสัมพันธ์มันก็ย่อมมีโอกาสของการไปต่อได้เพราะว่า2ไม้หมายถึง passion ความรู้สึกความสัมพันธ์ที่อยากจะพัฒนาต่อส่วน The Emperor คือความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการแบบ ดูแลการปกป้องความคุ้มครองแต่อาจจะไม่หวานนะครับไม่ได้แบบเหมือนสวีทกันแต่มันก็ยังพอที่จะเป็นแบบหลัก ของความเชื่อใจหรือว่าอะไรแบบนี้ได้ดีขึ้นก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดให้เขาเคลียร์และเขาพร้อมที่จะเคลียร์ให้คุณโอเคเราไปต่อแต่ถ้าเกิดเขาไม่พร้อมที่จะเคลียร์ให้คุณคุณก็อย่าเอาความหวังไปคาดหวังกับเขาแล้วกันเพราะมันอาจจะผิดหวังเพราะมันมี3ดาบอยู่นะครับดังนั้นคือเราก็ต้อง protect ตัวเองนะครับในการที่เราต้องไม่ไปเชื่อเขาแบบ 100% นะ การที่เราจะไปต่อเราก็ต้องดูว่าแบบมันจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนอย่างไร The World นะครับมันมีโอกาสแนวโน้มของการจบและก็เริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่boopayaฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกด Support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ